อ้าว ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพัน ต่อไปอาจจะเหลือไร่ละห้าร้อยบาทนะครับ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งด่า ฟังก่อน ลองฟังด้วยหลักการและเหตุผลแบบนี้ฮะ คือเมื่อวานอย่างที่ผมบอกไปนะ คุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีคลังบอกว่ารัฐบาลเขาไม่ได้ทิ้งนะ ไอ้ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละพันเนี่ยมี แต่ว่าขอไปหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อน แล้วหนึ่งในหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เขามีการประชุมกัน เมื่อวานนี้ก็คืออนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ มีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับ ท่านนฤมลภิญโญสินวัฒน์เนี่ยท่านก็ไม่ลืมนะพี่น้องเกษตรกร ท่านก็ประชุมเอาเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาประชุมกัน ระดมความเห็นกันต่างๆนานานะครับ หนึ่งในความเห็นนั้นก็คือยกเลิกโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง อ้าวชาวนาก็ดีใจใหญ่ ทำไมต้องยกเลิกโครงการปุ๋ยคนละครึ่ง เพราะว่าอันนี้มันพฤศจิกาธันวาแล้วเนาะมันเก็บเกี่ยวไปแล้วมันไม่ใช่ปุ๋ยแล้ว ถูกไหมฮะสองคืออุปสรรคเยอะยุ่งยากเยอะและที่สำคัญ ชาวนาเรียกร้องว่าปุ๋ยคนละครึ่งไม่เอา เอาไร่ละพันอ้าวโอเค เมื่อวานนี้ที่ประชุมอนุกรรมการมีข้อเสนอก็คือยกเลิกไปเลย โครงการปุ๋ยคนละครึ่งอ่ะหลายคนก็สบายใจได้ ทีนี้แล้วไร่ละพันจะช่วยยังไง ทางที่ประชุมเนี่ยก็บอกเหมือนกันก็อยากจะช่วยเหลือเกษตรกรอยู่นะครับ แต่ทีนี้ก็มีข้อเสนอเปลี่ยนจากไร่ละพันค่าเก็บเกี่ยวนะ เป็น ช่วยเหลือชาวนาไร่ละห้าร้อยบาทไม่เกินยี่สิบไร่ นั่นหมายความว่ายังไง นั่นหมายความว่าไร่ละ หนึ่งพัน ไม่เกินยี่สิบไร่ สมัยก่อนคุณก็จะได้ สองหมื่น แต่ต่อไปเนี่ยข้อเสนอนี้ก็คือเป็นไร่ละห้าร้อยบาทไม่เกินยี่สิบไร่ เท่ากับว่าก็จะเหลือประมาณ หนึ่งหมื่น มิฉะนั้นเนี่ยนี่คือข้อเสนอจากอนุกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ แล้วจะเอานำเรื่องนี้ไปสู่ที่ประชุมใหญ่ของคณะกรรมการนโยบายบริหารข้าวแห่งชาติ และจากนั้นจะนำข้อเสนอนี้ไปให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรี ซึ่งเขาก็จะไปคุยกันในครม.ว่าตกลงไปยังไง สรุปแล้วปุ๋ยคนละครึ่งไม่มี แต่ไร่ละพันเนี่ยต่อไปอาจจะเป็นไร่ละห้าร้อยอันนี้คือข้อเสนอนะครับ จะเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเร็วๆนี้ อันนี้คือแค่ข้อเสนอนะ ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ เพราะว่าโอ้โห ไร่ละพันนี้ใช้งบประมาณเยอะนะ แล้วรัฐก็ต้องใช้งบประมาณกับโครงการหลายๆอย่าง เอานะดีกว่าไม่ได้ไหม หรือยังไง เอาคิดว่ายังไง